อาชีพช่างแอร์นะครับ งานที่ค่อนข้างเหนื่อยครับพี่ <laughs> มันมีรายได้ที่แบบค่อนข้างจะดี รายได้ก็อยู่ประมาณ 70,000 80,000 ประมาณนี้ครับ ที่จริงผมทำอาชีพเกี่ยวกับแอร์เนี่ยตั้งแต่เรียนจบเลยครับผม ตั้งแต่จบปวสมาเข้ากรุงเทพมาก็ทำเกี่ยวกับแอร์มาตลอดครับผมกับ Airmate อยู่ ที่เป็น Airmate เลยอยู่มา 3 ปีครับผม จากที่ผมมาเข้ากรุงเทพมาใหม่ๆ จากที่ไม่มีอะไรก็เป็นลูกน้องเถ้าแก่ตามร้านทั่วไปนะครับที่นั่งอยู่ข้างหลังรถนะครับนะ ผมเห็นเถ้าแก่เขามีนู่นมีนี่ ผมคิดว่า อาชีพนี้มันน่าจะโอเค ผมคิดเลยครับว่าผมจะทำอาชีพนี้นะครับ ถ้าอาชีพช่างแอร์ผมว่าความสำคัญ ที่สุดอะความซื่อสัตย์เลยครับผม ที่จริงช่างอะมันเป็นอาชีพที่ ค่อนข้างจะดีเลย ถ้าเราเป็นช่างอะคือทุกอย่าง พื้นฐานในบ้านอะบางทีเราทำเองได้หมดเลยครับผม มันจะอาจจะแค่เหนื่อยทำงานบริการพวกนี้ถ้าลูกค้า happy ดีใจกับผลลัพธ์ที่ได้ออกมาอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกอิ่มเอมใจครับผม อยู่กับพี่หน่องเป็นยังไงบ้างใช่ไหมครับ พี่หน่องที่จริงเหมือนเป็นไอดอลผมเลยนะครับ เพราะว่า แกก็อยู่ที่ APS แกก็อยู่เป็นพนักงานมาก่อน ผมรู้จักพี่หน่องก็คือเป็นพนักงานจนถึงทุกวันนี้พี่หน่องเป็นผู้บริหาร <laughs> รู้สึกว่า พี่หน่องเก่งมากครับ ที่จริงถ้าพี่หน่องไปได้ ถ้าเราฝันนะคิดว่าถ้าทำจริงๆมันก็น่าจะไปได้ <laughs> น่าจะเป็นเหมือนพี่หน่องได้อะไรเงี้ยพี่หน่องเหมือนเป็นไอดอลจริง ชีวิตที่อยู่กับ Airmate มา ถ้าถามว่าด้วยบริษัทที่อื่นอ่ะเขาอาจจะไม่ได้รับที่มันเป็นคู่สามีภรรยาเขาทำงานอะไรที่เป็นช่างนะครับ แต่อันนี้เขารับการที่อยู่ด้วยกันทุกวันผมรู้สึกว่ามันตัดปัญหาเรื่องการทะเลาะกันออกไปได้เลยครับผม 14 ปีที่ผ่านมา กับชีวิตครอบครัวก็ช่วยกันเก็บหอมรอมริบมา <laughs> จากลำบากมาด้วยกันอะไรครับ จนถึงทุกวันนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยครับ เวลาว่างในวันว่างๆอะไรเงี้ย ผมจะไม่ค่อยชอบออกไปไหนครับ จะอยู่กับ บ้านเก็บกวาดทำความสะอาดบ้าน ปลูกต้นไม้อยู่กับสัตว์ที่ผมเลี้ยงหมาเลี้ยงปลาอะไรเงี้ยครับจะอยู่แค่ตรงนี้ครับ ในอนาคตก็คิดว่าทำอะไรก็ได้ที่มันสามารถเลี้ยงชีพตัวเองได้ ไม่จำเป็นต้องว่ามีหน้าตาทางสังคมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ พอทำแล้วมันมีรายได้ที่แบบค่อนข้างจะดี ดีพอๆกับที่เขาทำงานออฟฟิศทั่วไปนะครับหรืออาจจะได้เยอะกว่านั้นถ้าเราขยันเก็บนะครับ ก็เลยจะภูมิใจกับอาชีพนี้